จ้ะนะฮะ เสร็จเรียบร้อยยังไงต่อครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เก็บตัวอย่างหนอนเอ่ยแมลงวันเอ่ยที่นอนแห้งตายอยู่ตรงนั้นบ้างที่ยังขยึกขยืออยู่ตรงเขาก็เอาเข้าแลบ พอเอาเข้าแลบเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ดูตัวหนอนว่าหนอนในตัวขนาดนี้นะครับโดยวิธีแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วมันเกิดมาได้กี่วันมันถึงจะเป็นตัวหนอนก่อนมีหนอนเนี่ยอะไรมันทำให้เกิดหนอนก็คือแมลงวันหัวเขียว แล้วตายเนี่ย <coughs> นะครับเวลาคนตายหรือคนเสียชีวิตในร่างกายหยุดทำงานเนี่ยมันจะมีกลิ่นออกเขาเรียกว่าก๊าซ นะครับก๊าซออกจากร่างกาย นะครับกลิ่นพวกนี้มันก็โชยตามลมมันก็เรียกแมลงวันบินมาบินมาแมลงวันมันก็มาวางไข่วางไข่วางไข่ ปรากฏว่ามีแมลงวันและมีตัวหนอนระดับ 2L นะครับมี L1 L2 L2 นี่คือตัวใหญ่3มีตัวใหญ่นั่นแสดงว่า หนอนตัวใหญ่ตัวนี้จะต้องอยู่กับศพมาแล้วไม่น้อยกว่า3วัน ไม่น้อยกว่า3วันเราก็ไล่ไปสิครับ ไล่ลงไปข้างล่างดูว่าข้างล่างเขาไปหากี่วัน เขาหากันอยู่2วัน วันที่3ถึงจะไปเจอศพ ใช้เวลา 3-4 วันถึงจะไปเจอศพผมตีเลขกลมๆมาไว้นะกว้างๆไว้ไม่ใช่กลมๆตีเลขกว้างๆไว้ประมาณ 3-4 วันนั่นมันหมายความว่ายังไง นั่นมันหมายความว่าเด็กถูกฆ่าจากข้างล่างแล้วไปข้างบน นั่นมันหมายความว่าเด็กมันถูกฆ่าจากข้างล่างแล้วไปข้างบนเพราะอะไร มันมีจุดเชื่อมโยงจุดหนึ่งฮะ FC ฟังผมไว้นะมันมีจุดเชื่อมโยงเชื่อมจุดหนึ่งคือ ศพถูกวางเอาไว้ณ จุดที่พบศพ นะครับแล้วเสื้อผ้าของเด็กรวมถึงรองเท้ารวมถึงของเล่นถูกปล่อยมาตามทาง มันจนทำให้เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาเขาเนี่ยไปเจอศพจนได้ แต่ถ้าเด็กยังไม่ตาย สมมุติว่าเด็กยังไม่ตาย เป็นไปได้ไหมเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ3 ขวบจะวิ่งไปถอดรองเท้าข้างหนึ่งแล้ววิ่งขึ้นไปข้างบนถอดรองเท้าอีกข้างหนึ่งวิ่งขึ้นไปเสร็จถอดกางเกงวิ่งขึ้นไปเสร็จถอดเสื้อแล้วก็ขอนอนตายอยู่ณจุดนั้น มันเป็นไปไม่ได้แสดงว่าเด็กมันต้องถูกฆ่าตายไว้แล้ว เด็กต้องถูกฆ่าตายจากข้างล่างแล้วเอาขึ้นไปข้างบน แล้วการเอาขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ได้ขึ้นไปครั้งเดียว ไม่ได้ทำกันครั้งเดียวและเรื่องนี้ไม่ได้ทำกันคนเดียว และเรื่องนี้ไม่ได้รู้เห็นแค่คนคนเดียว วิธีการคิดง่ายมากเลย ฉะนั้น ผมจึงสรุปให้ฟังได้คร่าวๆว่าเด็ก ถูกฆาตกรรม ไม่ใช่ปล่อยให้อดอาหารตาย เด็กถูกฆาตกรรมตั้งแต่ข้างล่าง แล้วก็พาศพขึ้นไปข้างบนแล้วมีคนนะครับขึ้นไปกระทำกับศพ แต่คนคนนั้นจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยหรือจะมีบุคคลอื่นขึ้นไปช่วยกระทำหรือไม่ น่าคิดไหม เอาทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมเด็กมันจะไปตายข้างบนได้ยังไง ถ้าเด็กมันถูกไปปล่อยทิ้งไว้ข้างบนมันจะไม่เห็นเสื้อผ้าทิ้งตามรายทางแล้วศพจะไม่ไปเจอจ๊ะเอ๋อยู่กับจุดนั้นพอดีเด็กจะต้องวิ่งจะต้องหาทางลง จะต้องร้องจะต้องส่งเสียง แล้วบนเขาเนี่ยนะครับ นะ เด็กมันจะไม่ได้อยู่กับที่แน่นอนมันจะต้องมีร่องรอยอะไรอย่างอื่นที่ตำรวจต้องไปพบแต่ปรากฏว่ารอยเท้าเด็กเอ๋ยก็ดีรอยที่เด็กที่จะเดินจะย่ำไม่มีเลย ไม่ได้พบเห็นอะไรตรงนั้นเลย และที่สำคัญเสื้อผ้าถูกถอด ก็แสดงหมายความว่าเด็กถูกฆ่าไปแล้วเด็กเสียชีวิตแล้ว นี่ต่างหากแล้วครับ แล้วพอเด็กเสียชีวิตแล้วแล้วก็ยังไม่มีการถอดนะยังคงลงไปเหมือนเดิม ยังคงลงไปเหมือนเดิม หรืออีกนัยยะหนึ่งก็จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าการฆ่าเด็กครั้งนี้นะครับ การฆ่าเด็กครั้งนี้ น่าจะมีคนรู้เห็นอีกเพิ่มอีกหนึ่งคนจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่รู้ แต่แน่ๆนะครับ ไอ้คนที่ไปถอดเสื้อเด็กน่าจะขึ้นตามหลังไป ไม่น่าที่จะขึ้นไปพร้อมกัน น่าที่จะขึ้นตามหลังไปเพราะถ้าขึ้นไปพร้อมกันแล้วเนี่ยพยานบุคคลนะประจักษ์พยานเนี่ยจะต้องเห็นว่าสองคนนี้เดินลงมาจากเขา แต่นะครับเขามีประจักษ์พยานยืนยันว่าเห็นคนเดียวคืออะไรครับ คือนายพวงแซ่ล้อ เขาเห็นนายพวงแซ่ล้อเนี่ยลงมาจากเขา การขึ้นไปทำอะไรบนเขาของนายพวงแซ่ล้อไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลย แล้วการที่เดินลงมาจากเขาของนายพวงแซ่ล้อก็มิได้เดินลงมาตามทางปกติ ฟังดีๆนะ เดี๋ยววันนี้นายพวงอาจจะหนาวขี้ ก่อนหนาวขี้ ปิดแอร์ก่อน หนาวเมื่อวานนี้โคตรหนาวเลยนะไอ้ยิบหาย ถอดเสื้อไลฟ์สดโคตรหนาวเลย นะครับ นายพวงแซ่ล้อไม่ได้เดินลงมาจากช่องทางปกติหรือไม่ได้เดินลงมาจากช่องทางธรรมชาติ แต่นายพวงเนี่ย เดินลงมาแล้วว่าปรากฏว่ายังไงครับไปพบเห็น เหล่าบรรดาแม่บ้านทีมอาสากู้ภัย กำลังช่วยกันค้นหาเด็กนายพวงแซ่ล้อก็เลยหลบไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่เดินลงทางประจำที่อะไรครับคนที่ขึ้นไปหาของป่าก็ดีคนที่ขึ้นไปเขา จะไปทำอะไรก็ไม่รู้ปกติเขาจะใช้เส้นทางนั้นทั้งขึ้นทั้งลง แต่นายพวงเนี่ยกำลังลงมาทางช่องทางปกติปรากฏว่าไปเห็นคนกำลังค้นหาเด็กก็เลยเลี่ยงไปทางอื่นซะโดยการเลี่ยงไปออกที่แถวมันสำปะหลัง นะครับ นะก็เดินออกไปทางนั้นเลย ก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่เห็นกูแต่เผอิญเดินไปทางนั้นเสือกไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง มีอักษรชื่อว่าดอเด็กชื่อเล่นดอเด็ก พวงแซ่ล้อฟังป่าให้ดีนะ วันนี้มึงมีสะดุ้ง มึงมีสะดุ้ง แล้วป๋าก็เชื่อว่ามึงคงสะดุ้ง ถ้ามึงรู้สำนวนในนั้นมันมีเขียนอะไรไหมกูว่าป่านี้มึงก็คงสะดุ้งกูคิดว่าคนที่ อ่านสำนวนเขาคงไม่ให้ดูมึงเขาคงไม่ให้มึงดูหมด เขาคงไม่ให้มึงดูทั้งหมด แต่เขาอาจจะให้มึงดูบางส่วน เอาละวันนั้นมึงลงจากเขาไปในอีกทิศทางนึงเนี่ยมึงก็ลงไปเจอในดอเด็ก และปกติคนรู้จักคนคุ้นเคยกันปกติก็อ้าวบักพวง นะ ไปใส่เด้อ ทำไมเจ้าที่เฮ็ดมาทางนี้ เปล่าเลย ไอ้ดอเด็กกำลังจะอ้าปากทัก พวงก้มหน้าก้มตาเดินลงไปเลยไม่ทักทายเหมือนคนปกติเหมือนคนที่รู้จักกัน เดินลงไปใจตุ้มตุ้มตอมตอมตุ้มตุ้มตอมตอมบอกเย็ดเคเอ้ยแม่งตายหาแล้วไอ้เหี้ยกูเชื่อว่าวันสองวันนี้ยังไงก็ต้องเจอศพแน่ๆแล้วกูเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาเงินปิดปากนะครับ ก็เดินลงไปไปถึงเขาเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยก็เดินแบบผิวปากสบายแล้วไม่มีใครเห็นแล้วเพราะอะไรครับ เพราะรถมอเตอร์ไซค์ของนายพวงเนี่ยนายพวงแซ่ล้อเนี่ย นะครับไปจอดไว้ กับ ป้าคนหนึ่ง นะ ไปจอดไว้กับที่บ้านป้าคนหนึ่ง นะฮะ ป้าคนนี้ชื่อป้าถอถุง ป้าถอถุงแกไม่รู้เรื่องอะไรหรอกจู่ๆก็รถมาจอดก็เดินก็คือคนรู้จักมักจีคนคุ้นเคยกัน จอดเสร็จปุ๊บตอนจอดป้าเขาก็ไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยไงเขาอยู่ในบ้านเขาไม่ได้อยู่ข้างนอกเขาจอดเสร็จเขาเดินออกมาเขาเห็นรถอ๋อรถตะพวง ก็คงไม่มีอะไรหรอก นะครับแต่การวางแผนกลับไปเอารถของตะพวงแซ่ล้อเนี่ย นะครับ ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาโอ้โหวิธีการคิดการวางแผนค่อนข้างจะโง่ชัดเจน ค่อนข้างจะโง่ชัดเจน เดินอ้อมเขาไปเจอดอเด็กเดินหลบหลีกอีกหน่อยก็ลงไปไล่มันสำปะหลัง ลงไปลงมานะครับ กะว่าจะอ้อมสักเล็กน้อยนะครับแล้วใช้แล้วก็ผ่านหน้าบ้านตัวเองแล้วก็เดินตรงไปนะครับเพื่อจะไปเอามอเตอร์ไซค์ที่ไปจอดไว้อยู่ที่หน้าบ้านป้าถอถุง นะครับแล้วก็จะขี่กลับย้อนมาคือเจตนาใจตั้งใจไว้อย่างนี้คือทำเนียนไปเลยไงเหมือนกับกูไม่รู้อะไร ไอ้ที่เล่าฟังไปนู่นไปนี่มาโทรหาคนนั้นคนนี้ ไม่หนุกไม่หนุกนี่ฟังนี่หนุกกว่าหนุกกว่าเยอะ นะ เรียกว่าแทบจะถอดเอาสำนวนมาพูดเลยก็ได้ เดี๋ยวครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ เดินผิวปากอยู่ดีๆ ไอ้เหี้ยไปเจอพระ <laughs> ชิบหายมึง โอ้โห ตาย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 ว่าจะเลี่ยงผู้เลี่ยงคนหลบไปที่อื่นแล้วก็จะเจอดอเด็ก หลบจากดอเด็กมาคิดว่าจะถนนจะปลอดโปร่งโล่งสบายเปล่าเลย ไปเจอพระ พระเขาก็แล้วแทนที่จะเจอพระปกติคนเจอพระก็บอก นมัสการหลวงพ่อ ไปไหนแล้วครับกำลังจะไปไหนอ๋ออาตมาว่าจะเดินไปทางนี้แหละโอ้ตายตายตายหลวงพ่อเดี๋ยวนิมนต์ตามผมมาก่อนเดี๋ยวผมเอารถเครื่องไปส่งจะได้ไม่ต้องเดินไกล นี่คือปกติไงของคนที่เจอพระคนต่างจังหวัดที่เขาเจอพระให้เขาเน้นเลยนะไปไหนครับหลวงพ่อนี่เปล่าเลยพอเจอผิวเปล่าอยู่เจอพระมาก้มหน้าก้มตาใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลย พระท่านจำหน้าได้ ท่านบอก คนนี้นี่เอง จำได้ แต่ไม่ทักกันไง ไอ้พระกำลังท่านพระไม่ใช่พระทุย ท่านกำลังจะอ้าปากถาม ไอ้นี่ก็ก้มหน้าก้มตาเหมือนก็เจอไอ้ตัวไอ้ผู้ชายที่ชื่อดอเด็กอะเดินก้มหน้าก้มตาปรีกำลังคิดว่ากูจะต้องทำยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้วไม่ได้เจอแค่หนึ่งนี่เจอสองเลยนะเนี่ยทีเนี้ย ก็เลยตัดสินใจหักมุมเลย เดินย้อนขึ้นไปใหม่ ไปเอารถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่กลับมาบ้านตัวเอง ที่ตอนไปเอามอเตอร์ไซค์คนก็เห็นหมดไงนี่คนก็เริ่มเห็นแล้วไง เขาก็ยังทักว่าอ้าว ไม่ช่วยกันไปค้นหาหน่อยเหรอ มันไม่พูดกับใครเลยมันเตะขาตั้งขึ้นได้ปุ๊บบิดกุญแจปุ๊บกดตีนถีบสตาร์ทปั๊บไปเลยกลับบ้านตัวเองอย่างไม่รู้ไม่ชี้เลยไอ้คนพวกนั้นพี่น้องประชาชนชาวบ้านเขาก็หากันอยู่อย่างนั้นนะ จนกระทั่งวันที่3วันที่4ถึงไปเจอศพ เจอศพก็ น้ำตาไม่ไหล <laughs> น้ำตาไม่ไหล ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยนะฮะงานนี้เนี่ยนะ ไอ้พวงแซ่ล้อเนี่ยไม่รอด แล้วผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะเอาบุญเลยนะ ผมจะพูดให้ไอ้พวงได้ยินวันนี้เลยนะว่า ป๋าจะบอกบุญมึงกันแล้วกัน ถ้าเกิดที่ปรึกษาเนี่ยของมึงเนี่ยนะไม่ได้เอาสำนวนมาให้มึงดูทั้งหมดเนี่ย ไม่เป็นไร เขาอาจจะหลอกมึงหรือเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกมึงจริงๆว่าประหารแน่ๆเอาอย่างนี้ป๋าจะบอกเอาบุญ พระรูปที่มึงไปเห็นในวันนั้นเนี่ย นะ พระรูปนั้นนะที่มึงไปเจอไปปะกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายหรือตั้งใจกันมาก่อนเนี่ยนะ พระรูปนั้น อยู่ในบัญชีพยานด้วย อยู่ในบัญชีพยานด้วยเขาจะชี้มึงด้วย พระย่อมไม่มุสา เอาบอกแค่นี้แหละมึงจะนอนหลับคืนนี้หรือเปล่ากูไม่รู้นะ พวงแซ่ล้อ นะครับมึงจะหลับลงหรือเปล่าไม่รู้นะ มึงอย่าคิดว่ามึงรอดนะดอเด็กเขาก็เป็นพยาน พระรูปนี้เขาก็เป็นพยานเพราะเขาจำมึงได้ และที่เวลาพบปะ กันเนี่ยก็เป็นเวลากลางวัน เป็นเวลาที่แสงแดดกำลังสาดส่องมาเนี่ยอู้เห็นเงา นะครับเห็นคิ้วเห็นคางเห็นปากชัดเจน ไอ้ที่ก็ชัดเจนคือเขามองมึงไงเขามองเอ๊ะคนนี้แปลกเลยทำไมไม่ทักเรา หรือมันมองไม่เห็นเราหรือเรานั่งกรรมฐานจนกระทั่งดวงวิญญาณเราหลุดล่องลอยออกมามันเลยทำให้ไอ้นี่มองไม่เห็นเรา แกก็เลยไปหยิกตัวเองบอกอ๋อกูยังมีชีวิตอยู่จกรู นะครับ ผมอยากจะเตือนนะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วเนี่ย แล้วคุณไปยอมรับผิด ผมว่าโทษประหารนี่ไม่มีหรอกครับ นะครับอาจจะโดนประหารแต่ศาลอาจจะเมตตาอาจจะนะครับให้จำคุกตลอดชีวิต ก็ทำดีๆปีละลูกสองลูกคุณก็ได้ลดโทษ นะครับแต่ถ้าคุณสู้ต่อไปเนี่ยผมบอกได้เลยคุณไม่รอดอ่ะ คือคุณจะไปเอาพยานเป็นคนนู้นเป็นคนนี้คือชาวบ้านมาเป็นพยานหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณจบหมดแล้ว แล้วคุณบอกโอ๊ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมมีอะไรฮะผมมีหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญถ้าเป็นคนที่อยู่ทางใต้นะ ไปใช้บริการหมอที่อยู่ทางใต้คนคนนั้นนะ ประเดี๋ยวคนนั้นก็อะไรครับก็ถูกล่อต่อ นะครับถูกล่อต่อเพราะว่ามันเป็นทีมงานของพวกคุณนะเขารู้กันหมดแล้วเหี้ยสังคมอะ วันนี้คุณโกหกใครไม่ได้หรอก นะอยากจะฝากบอกเอาไว้ อย่าพยายามสร้างภาพสร้างอะไรให้เป็นคนดี ทำผิดต้องไปรับผิดสังคมจะให้อภัยนึกถึงลูกตัวเองเอาไว้ให้ดี กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มึงทำกับเด็กได้เดี๋ยวอีกหน่อยลูกมึงก็ถูกเขากระทำ เท่านั้นเองแล้วเวลามึงถูกฉีดยาให้ตายไปเนี่ยไม่ใช่กรรมมันจะหมดไปนะมันไปตกอยู่ที่ลูกมึงด้วยจะไหวเหรอ จะรับได้ไหมล่ะจริงป่ะแล้วถ้าเกิดติดคุกขึ้นมาจริงๆเนี่ยทำยังไงฮะ ทำยังไง พอพ้นโทษออกมาจะกลับมาอยู่ใน หมู่บ้านมหัศจรรย์เหมือนเดิมเนี่ยมึงจะมองหน้าใครเขาติด รู้ตัวไว้ด้วย วันนี้ไอ้แบนแต๊แต่ก็ดีเนี่ยนะครับมันเริ่มที่จะแล้วกลับลำแล้ว มันพูดชัดเจนวันนี้ อยากจะมีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยให้เรากับพี่สาวเราเข้าใจซึ่งกันและกัน โอ้โหไอ้เหี้ยไปด่าเขาไว้ซะเยอะไปทำเขาไว้ซะเสียหายเต็มไปหมดพอรู้ตัวว่าจะโดนล่อแล้วขึ้นมาก็เลยกลับลำเลย นะครับมีการบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดได้รับหมายนะไอ้แบนแต่แต่เนี่ยเขาบอกไงรู้ไหมถ้าได้รับหมายเดี๋ยวเขาก็พร้อมแฉก็ดีครับก็สาวไส้กันมาดูดีผมว่าสนุกดีนะครับ ดังนั้นผมจะบอกว่า คุณไม่รอดนะฮะ ผมฟันธงเลยว่าคุณไม่รอด นะครับคุณนึกไม่ถึงก็สิว่าพระจะไปอยู่ในสำนวนด้วย <laughs> เห็นไหมงงไหม งงอ่ะงงแล้วเด็กงงแล้ว <laughs> วันนี้จะลีดกีตาร์ไหวไหมจ๊ะพ่อพวยแซ่ล้อฮะพ่อ จะลีดกีตาร์ไหวไหมวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาขึ้นเตียงไปแล้วก็ให้อโหสิกรรมกันไปนะครับสำหรับคนฉีดอ่ะอย่าไปโกรธอาฆาตเขานะครับนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เยอะๆอย่างน้อยก็หนึ่งชาติก็ไม่ต้องตกนรกตกอะไรไปหนึ่งชาตินะครับคุ้มครับคุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มทุกสิ่งคุ้มที่แฟลตปลาทองนะ ผมจะบอกว่าให้เลยแล้วที่สำคัญเนี่ยนะอีกเรื่องที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยอย่างเรื่องคดีป่าไม้เนี่ยนะครับยังไงก็คุกผมบอกให้เลยยังไงก็คุกถ้าไม่คุกนะเดี๋ยวต่อไปนี้คนแม่งจะบุกรุกกันไปทั่ว แล้วก็จะใช้เอาเนี่ยเอาเคสของคนบางคนเนี่ยนะครับอันนี้จะบอกให้เลยนะ ผมกล้าพูดเลยไม่เคยมีใครรอดจากคดีบุกรุกป่าสงวนนะ แต่ถ้าไปบุกรุกสวนองุ่นก็อีกเรื่องนึงนะแต่บุกรุกป่าสงวนไม่มีใครรอด นะครับ นะให้มันแฉทีเถอะก็ คนพวกนี้มันอยู่ได้ด้วยเงิน นะอยู่ได้ด้วยเงินนะครับ แล้วก็อะไร หลักฐานสำคัญทั้งฝั่งของไอ้พวยแซ่ล้อ ก็ถูกไอ้กากเนี่ยลบทิ้งหมดแล้วตายแล้วจบเลย หลักฐานสำคัญเสือกไปลบ แล้วไอ้กากบอกนะรู้ไหมไอ้เฮียลบแบบถาวรด้วย <laughs> ชีวิตฉันมีแต่ชีวิตพวยมีแต่ไอ้กากพาไป นะ ชีวิตฉันมีแต่ไอ้กากพาไปจะไปหนใดให้กากนำ ชีวิตฉันมีไอ้กากนำฉันเดินก้าวตามไอ้กากเดินชีวิตของฉันจังเพลิดเพลินเพราะเดินเพราะไอ้กากเป็นคนนำทาง คนเราเลือกเกิดบ่ได้ดอก บางคนยิงเป้าบางคนขึ้นเตียงฉีดยา <laughs> กูจะโดนคลิปสีแดงไหมวะเนี่ยร้องเพลงพวกนี้นะครับ นะ ฝากบอกเอาไว้นะครับคุณพวยแซ่ล้อนะครับอันนี้เป็นผมที่มาเปิดเป็นพยานพระรูปหนึ่งเนี่ยผมว่าพวยสะดุ้ง มันสะดุ้งว่าเอ๊ะ ไอ้เหี้ย สำนวนที่พวกกูเอามาดูกันยังไม่มีเลย แล้วไอ้หนุ่ยมันรู้ได้ไงป๋าหนุ่ยมันรู้ได้ไงบอกอ๋อรู้ดิ ที่มึงไม่เห็นมึงไม่รู้เพราะว่าเขาดึงเอาบางเรื่องบางราวออกเขาไม่อยากให้มึงตกใจ ถ้ามึงตกใจแล้วเดี๋ยวเขากลัวมึงจะรับสารภาพพอมึงรับสารภาพเสร็จแล้วพวกนี้ก็หาแดกไม่ได้ไง ไอ้พวกทีมที่ปรึกษาทั้งหลายก็จะหาแดกต่อไม่ได้ วันนี้เขาก็เลยแค่ดึงบางเรื่องบางราวออกแล้วมึงมานั่งดูพอดูเสร็จก็พ่นน้ำลายใส่หน่อย 2-3 ทีนะครับเรียบร้อยเชื่อสู้ สุดท้ายคนที่ไปตายเนี่ยไม่ใช่ที่ปรึกษา ไม่ใช่ทนายความ ไอ้คนที่จะเดินหน้าเข้าสู่ตะแลงแกงที่ไปตายอยู่เนี่ย มึงคนเดียวเท่านั้นไอ้พวยแซ่ล้อ มึงไปดูหนังอะมึงไปดูซีอุยอะดูตอนจบให้ดีอะ พอสิ้นสุดคำว่าไม่ได้ทำปุ๊บโอ้โหเสียงปืน2ชุดออกมานะครับ น่าจะเป็นปืนคาบินนะครับ ไม่ใช่คาวบี้นะคาวบี้นี่เขาเกียบแต่เป็นปืนคาบิน นะ ทีนี้ยุคเมืองนี่มันไม่มีปืนพวกนั้นแล้วไงมันก็จะเป็นเข็มฉีดยา โอ้ยแต่มึงเจอเข็มฉีดยามึงเชื่อกูเธอตายเหี้ยคนรู้ตัวจะขึ้นไปนอนตายสัตว์ใครจะมีแรงบ้างอะ แล้วเวลามึงช็อกตายนี่เขาเอายากระตุ้นหัวใจยัดใส่ลิ้นมึงนะตบแล้วก็ตุยท้องทีมึงก็กลืนแล้วยาแม่งก็ไปกระตุ้นให้หัวใจทำงานต่อมึงกำลังตายตายอยู่ดีกำลังจะไปละ โอ้ยใครให้ยาฉันมากินเนี่ยใครให้ยาฉันมากินฉันไม่อยากโดนเข็มฉีดยาต่อแล้วต่อไปนี้อาจจะมีคำสั่งห้ามนะครับ ห้าม พวกเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ย ห้ามขับรถผ่านสถานีอนามัยห้ามขับรถผ่านโรงพยาบาลหรือศูนย์ต่างๆห้ามเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะผมกลัวเข็มฉีดยา <laughs>